เพลงที่สองเพลงอะไรครับพี่
เพลงเธอหลับตา
เพลงเธอหลับตา
สวัสดีครับ
เข้าห้องอัดที่เดิมไหมฮะ
ที่เดิมที่เดิมที่นั้นเซตกันเป็นเดือนเลย
พึมพำเหมือนเดิม พึมพำก็คือทีมเดิม
<coughs> ใช่
พี่ตี
รู้ไหมว่าใคร เป็นคนเก็บใจฉัน ทั้งที่มัน โดนทิ้งจนบอบช้ำ คือเธอคนเดียวที่อยู่เคียงข้างฉัน ยิ่งนานวันฉัน
ง่ายกว่า
เพลงหลับตาง่าย
ยิ่งรักเธอ
<coughs> ร้องไปเรื่อยๆพี่ร้องไปเรื่อยๆเขาก็บอกคำว่าเรื่อยๆเรื่อยยังไงวะ
ฉันคอย
<laughs> เราก็ไม่รู้ร้องไปเรื่อยๆเพลงมันไม่มีอะไรลองทิ้งคำ แล้วก็เซตเชือกเราก็ดีไซน์แบบเนี้ยครับอะไรเงี้ยเขาความเข้าใจมาเร็วแล้วเพราะเพลงคำอุทธรณ์มันถูกเคี่ยวไปไง
มันยาก
มันเคี่ยวไปเราก็เลย ความ inner มันมาแล้ว
ลดตัวเองลงมาใช่ไหม
ฮะ
ลดตัวเองลงมาหน่อยป่ะฮะ
ลดยังไงครับ
หมายถึงว่าลด standard ตัวเองลงมานิดหนึ่งไหม
ใช่ใช่
จะได้ร้องให้ผ่านง่ายขึ้นเนี่ย
ใช่เชื่อไหมว่า <coughs> มีแต่คนชมเวลาร้องเพลงตามร้านนะโอ้พี่มอร้องเพลงดีร้องเพลงพอไปเจอโปรดิวเซอร์สองคนเนี่ย เหมือนเราร้องเพลงไม่ดีเลยอ่ะ ไหนพี่ร้องให้ฟังเจอครั้งแรกพี่ร้องให้ฟังที่ร้องเพลงอัศนี
ครับครับ
โอ้โหพี่มอร้องขึ้นจมูกจังเลยอ่ะ
อ่า
จริงเหรอ รู้สึกอายตัวเองนะอายเขาด้วย
เออเออ
มีคนแต่ชมร้องดีนะแต่ดีแต่พี่ขึ้นจมูกนะร้องกลางคืนใครก็จะรู้ว่าพี่ขึ้นจมูก
ครับ
มันอึกกระทึกไปด้วยดนตรีกับคนคุยกันอ่ะแต่นี่มันเงียบนะพี่ต้อง
ครับครับ
อัดใส่เทปใส่แผ่นนะพี่ นี่ขึ้นจมูกนะพี่ต้องหัดแล้วแหละโอ้โหฝึกอยู่นาน
ใช่ไหม
<laughs> โอ้โหกว่าจะหายขึ้นจมูก
เออ
อ่ะผ่านมาได้ก็เลยรอหลับตา
ก็คือเราปรับ ตอนช่วงเวลานั้นแหละ
ที่เวลานั้นเลย
อ่า
ไม่ว่าใครทิ้งอ่ะพี่ทิ้งอ่ะดีครับเขาให้กำลังใจตลอดการให้กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญ
เราทิ้งหน่อย อืม
ดีครับพี่ดีเยี่ยมเลยดีมาแล้ว full info แล้ว
เออ
ต้องอย่างนี้ดิซื้อแล้ว
ครับ
เอาไปฮุกซื้อ ไม่ต้องร้องซ้ำร้องซ้ำไว้เผื่อเลือกแต่ถ้าร้องสู้ไม่ได้ผมเอาอันนี้ละปะสมัยก่อนเขาจะเป็นอย่างเงี้ยปะเอานี้
ดี
อ๋อตอน
เอา
นะเธอ
นั้นเริ่มเป็นดิจิตอลแล้วเหรอ หรือว่ายัง
เพียงเธอหลับตาหา
ไม่ดิจิตอล ยังฮะอนาล็อกอยู่
เพียงเธอหลับตา จะปรากฏกายหน้าเธอ ฉันจะโอบเธอไว้ฉันจะกอดเธอ เวลาที่เธอต้องกา
เนี่ยประมาณนั้นน่ะ
แล้วหลังจากที่เพลงเธอรู้ไหมแล้วก็ต่อมาก็เป็นเพลงเพียงเธอหลับตาไหมฮะ
ก่อนรู้ไหมเนี่ยรู้ไหมเพลงสุดท้ายเพลงที่5ของซิงเกิล
อ๋อ โอเค
ก็จะเป็นเพลงเร็ว2เพลง
อ่า
ร้องกันแบบมันจะมีเพลงเร็วอีกเพลงที่ร้องแบบ hardcore สมัยนั้นมันยังไม่ฮิต hardcore นะแต่เราเป็น โอ้ยดี ผมไม่เอาจะตายอยู่แล้วทรมานเดี๋ยวเสียงเสีย
ครับ
บอสชอบ
อ๋อเหรอ
พี่โมบอสชอบพี่ต้องทำให้สวยแล้วกูบอสชอบร้องธรรมดาไม่ได้เหรออะไรเงี้ย
เออ
ขอสักทีนะแมว
ไม่ได้
บอสชอบคอแตก แล้ว
แล้วเทคนิคร้องอันนี้เอามาจากไหนหรือว่าคิดเอาเองอ่ะ
มาเอง มาเองครับ
โอ้คิดได้ไงอ่ะ
นี่ได้หมดเลยมันมาเองหมดเลยครับมันทำได้เองเงี้ยไม่ต้องมีใครสอน
อืม แปลกนะ
ฮะ
ก็สักทีเถอะนะเรื่องที่ดีอย่างเงี้ยพูดให้ฟังหน่อยสิ ใจเธอเป็นอย่างไร ขอสักทีเถอะนะฉันก็ทนไม่ไหวก็คบกันมาแต่ไหนฉันท้อลงไปทุกที เอาคำเดียวเอาให้โดนกลางใจ ก็หมดอ้อมใจให้เธอรอเธอสนอง
แล้วช่วงนั้นเนี่ยยังไม่มีใครร้องแบบนี้เลยนะผมเท่าที่ผมฟัง
ใช่ใช่ไม่มี hardcore ยังไม่มีเลยมีแต่ฝรั่ง
ใช่รู้สึกว่าพี่มอจะเป็นคนเดียวเลยที่ร้องเพลงแบบเสียง distortion อะเสียงแตก
ครับ
ออกมา
ก็แต่แตกไม่ใช่เอกลักษณ์นะแตกคือแตกแค่เพลงเดียวคือใส่ให้รู้ว่าโมมีความสามารถนะร้องหลบก็ได้ร้องแตกก็ได้อะไรเขาจะโชว์นักร้องโปรดิวเซอร์เขาจะโชว์นักร้องมีอะไรโชว์ให้หมดนะพี่ผมจะโชว์ให้พี่อ่ะพี่โมทำได้อ่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อครับ
ก็ร้องไปคอแตก เพลงต่อไปวันรุ่งขึ้นรู้ไหมอ่ะซึ่งร้องนุ่มๆและเสียงหลบคอแตกแล้ว
ร้องไม่ได้
โอ้ยทำไงร้องไม่ได้ครับ
อืม
มา เดี๋ยวผมเอาเหล้าให้พี่ดื่ม
พี่ตีเหรอ
พี่ตีมันไปเอามันไปเอา Black Label มาให้พี่ พี่ซดเพียวๆห้ามเติมโซดานะพี่ดกน้ำเปล่าปึ๊บปึ๊บแล้วเข้าพี่เข้าไปร้องเลย โอ้ยใช่ดี ยังไม่มาอดร้อนด้วยนะ กินไปเรื่อยๆจนมันฟูแล้วปุ๊บ มาเลยนะเสียงที่ได้ยินกันเนี้ย
มาจริงเหรอ จริงว่ะฮะ
คือกินเหล้าไปเกือบครึ่งขวด Black Label
<laughs>
โอ้โหมันทำได้ไงวะ เอาเราเป็นคนขี้เมาอ่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
เรา ครับร้องเพลงสุดท้ายของซิงเกิลเพลงที่5
ในแววตาที่ดูจังสดใส ต่างกับใจเธอนั้น รู้ไหม รู้ไหม ด้วยความรักจะให้เธอทุ อย่าง
รู้ไหม
รู้ไหมรู้ไหม
แล้วเพลงนี้นี่ดังมาก สุดๆเลย
เราก็งงมาได้ยังไงนะ
ไม่มีใครรู้เลยเนี่ย
แล้วก็เราก็ยินดีกับตัวเองนะดีใจเฮ้ยเพลงรู้ไหม27 ปีผ่านไปยังกลับมาวัยรุ่นรู้จักอีกเหรอเราก็เลยดีเราก็ดีใจ ว่าเพลงรู้ไหมกลับมา
โอ้สุดยอดเลย
ในยุคนี้วัยรุ่นรู้จักมองใจเพราะเพลงรู้ไหม ซิงเกิลเสร็จแล้วก็ไป mix down ที่พี่โย
ครับครับ
ทางค่ายเขาก็วาง plan ปล่อย ตอนนั้นทำเพลงเสร็จประมาณเดือน <coughs> น่าจะมีนา ทางค่ายก็วางแผนเดือนหน้าเลยปล่อยเลย เพราะค่ายเขาบุคลากรเยอะเหมือนกัน เราก็ ปล่อยเดือนต้นน่าจะต้นเดือนกลางเดือนเมษา ปี 2539 <coughs> เดือนเมษา
ครับ
ประมาณกลางเดือน ปล่อยก็ไปส่ง ตามสถานีวิทยุ ไปส่ง Pirate Rock
ครับ
สัปดาห์เดียวครับเพียงเธอหลับตาติด top 10 เขาก็ yes ยันเอ้ยเข้าไป top 10 คนก็รู้จักแล้วดีใจ ผ่านไปอีก2วันขึ้นไป top 5 อีก2วันเป็นอันดับหนึ่งแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยโหไปถึงเดือนเลยขึ้นอันดับหนึ่ง
อ๋อ คือทางค่ายเขามองว่าเขาเลือกเพลงเพียงเธอหลับตาอันดับแรกเพลงตีหัว
ตีหัวคือเพลงตีหัวนะสมัยนั้นเพลงตีหัวคือหลับตา
อันนั้นใครวางกลยุทธ์นี้ให้
กลยุทธ์ก็คือกลยุทธ์คือ
ใครเลือกเพลง
Music Avenue
คือบอส
บอส
บอสเป็นคนเลือกเพลงนี้
ใช่ ไม่ใช่ produce ไม่ใช่เราบอสเลยแต่เราอะชอบ
โอเค
produce อะชอบอยู่แล้ว
อ่า
ว่าเพลงหลับตานี่รับรองพี่มอ ดังแน่นอน
แสดงว่าเขาก็มองขาดเหมือนกันนะ
ผมมองขายเขาบอกดังแน่นอนพี่เขาร้องให้ฟังแล้วแบบทำท่าแบบ
มองขาด
อินอะ
ครับ
ดัง เราก็เฉยเราไม่รู้ว่าดังหรือเปล่าเพราะเราไม่รู้ว่าเพลงเพราะหรือเปล่า เราฟังแล้วธรรมดามาก
อ่าแม้แต่ตัวเราก็รู้สึกว่า
เราร้องแบบไม่ได้โชว์ศักยภาพตัวเอง
อ่า
ทั้งเสียงหลบเสียงอะไรมันยังไม่มีแค่
ครับ
ตอนจบมันจะหลบแค่นั้นเองเราก็ไม่รู้ว่าดังแล้วเปล่าเสร็จแล้วมันมาจริง
แสดงว่าเขา
เขาขาดนะ
เขามองขาด
เชื่อไหมว่าพี่ทุกวันพี่นั่งในรถเปิดวิทยุฟังทุกคืนเลยมีเปลี่ยนหลับตาเปลี่ยนหลับตาเปลี่ยนหลับตาที่บริษัทเบื่อมอเว้ย เปิดไปไหนก็เพียงแต่หลับตาแม่งเปลี่ยนไม่ขึ้นไหนก็เพียงแต่หลับตาเบื่อมอกระจาย ไปนั่งร้องไห้อยู่ในรถที่บ้าน
เพราะว่า
เฮ้ยเพลงมันดังเหรอวะเนี่ยมันเป็นไปได้ไงวะ
เออ เออ
กูไม่เคยคิดว่ามันจะดังนะเว้ยคิดแค่ออกเทปมอออกเทปดังยืดแล้วอ่ะจะร้องกลางคืนก็ยืดเลยมันเคยออกเทปอ่ะนะ
ครับครับ อ่า ครับ
เฮ้ยมันดังแล้วอ่ะ
อืม
เชื่อว่าคือคอนเสิร์ตแรกไปเล่นหอการค้าคนดึงขา ดึงเชือกรองเท้าพี่โอ้โหที่กูเหมือนเบิร์ดแล้วเว้ยวันนี้เว้ยกูเหมือนเบิร์ดแล้วเว้ยวันนี้เว้ยดึงเชือกรองเท้ากับเราดึงขากางเกง เอาแล้วลุยเลยไปลามเลยแล้วก็คนก็กรี๊ดกันตลอดเลย
คือชีวิตเริ่มเปลี่ยนแล้วตั้งแต่หลังจากที่ปล่อยซิงเกิลไป
เปลี่ยนเลย เปลี่ยนทันทีเลยครับเพราะว่า
เป็นไงฮะตอนนั้นเป็นไงบ้าง
โอ้โหมันขนลุกครับขนลุกแบบก็คืออินกับตัวเองก็คือร้องไห้ด้วยความปลื้มปิติตัวเองอ่ะ
อืม
เฮ้ย นี่เราดังเหรอคนชอบเพลงที่เราร้องเหรอที่เราสะสมมาตั้งแต่เริ่มใช้ความสามารถเรามา
ครับ
เรามาทิ้งไว้ตรงนี้แล้วอ่ะเขา
อืม โอ้โห สุดยอดเลยนะแล้วหลังจากที่เริ่มเพียงเธอหลับตามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เริ่มออกงานเลยใช่ไหมฮะรับงานเลยใช่ไหมฮะ
ทัวร์ ทั้งเดือนทัวร์ทุกวันเลย
ทัวร์เลย โอ้โห
1 ถึง 30นี่ทุกวันเลยเดือนกรกฎาเป็นต้นไป
ไม่ว่างเลย
ไม่ว่างเลย พอทัวร์เสร็จกลับมาสัมภาษณ์นิตยสารไปวิทยุอยู่2 สัปดาห์2 สัปดาห์
เดินสายออกสื่อ
กลับไปทัวร์ต่อไปทัวร์อีสานไปทัวร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปตลอด
เพียงเธอหลับตา แล้วเพลงที่สองนะครับทีนี้เราปล่อยเมื่อไหร่ฮะ
ปล่อยตามเพลงรู้ไหมปล่อยตามฮะพอกระแสมาภายในเดือนเดียวอัดเลยรู้ไหมไปเลย
ปล่อยตามมาเลย อ๋อโอเคโอเค
ส่งไพเรตล็อกเหมือนเดิมแป๊บเดียวขึ้นอันดับหนึ่งเลย
เป็นไงฮะทีนี้ ขึ้นอันดับหนึ่งเลย
สองเพลงอยู่อันดับหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ยเชื่อไหมว่าพี่มอกระโดดหัวกับติดเพดานยืนอยู่บนโซฟา
ครับ
yes สองเพลงเลยไม่มีใครทำขอโทษไม่มีใครทำได้แบบนี้หรือเปล่าสองเพลงอยู่ในอันดับเดียวกันซึ่งเป็นชาร์ตอันดับแรกที่เขาจัดให้เราอะไรเงี้ยคือครั้งแรก
แล้วไพเรตล็อกตอนนั้นมันก็เป็นสื่อใหญ่ที่สุดในยุค
หรืออาจจะเป็นเพราะเราไม่รู้ว่าคนอื่นเขาติดสองเพลงในอันดับหนึ่งเราไม่รู้หรือเปล่าแต่เราดีใจว่าเฮ้ยสองเพลงเพียงสลับตารู้ไหมอันดับหนึ่ง
ตอนนั้นนะนะ อันดับหนึ่งคู่
คู่ครับ
อ่าฮะโอ้โห
ทวินเลยโอ้โหแบบ
สุดๆเลย ดีใจมาก
มันทำไมมันสุดยอดอย่างนี้ นี่เราเป็นแบบ
แล้วทีมงานเขาเป็นยังไงบ้าง feedback ทีมงานตอนนั้นก็ดีใจเหมือนกันหมด
โอ้โหที่บริษัทเขาก็ดีใจบอสก็โอ้ย
มันสำเร็จแล้วใช่ไหม
สำเร็จ
อ่า
แล้วอะไรเงี้ยแบบทุกคนดีใจกันหมด
ครับ
ก็ให้เราฟิตเนสให้อะไรมั่งอะไรเงี้ย
อืม
ทำตัวให้มันแข็งแรงตรงต่อเวลานะอะไรเงี้ยเขาก็เตือนเรา
คือเริ่มใช้ชีวิตเป็น
อย่าเกเร
เข้าสู่ตารางการแบบเป็นศิลปินเต็มตัวแล้ว
ใช่ตาราง ใช่ครับห้ามเกเรห้ามนอกลู่ห้ามอะไรเงี้ย
โอเค อ่า
คือคุณผมรู้ว่าคุณแบบเป็นคนที่ชอบกินเหล้าร้องเพลงกลางคืนมาแต่ไปกินก็อย่าให้น่าเกลียดก่อนขึ้นคอนเสิร์ตอย่าให้เมาขึ้นไปร้องเพลงนะเคยป่ะ กินรอนานเดี๋ยวนะพี่โมลูกค้ายังเข้าไม่เต็มเดี๋ยวนัดไป4
<laughs>
ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่ม5 ทุ่มครึ่งเกือบเที่ยงคืนลูกค้าเต็มพี่โมเชิญกูเมาแล้ว <laughs> เดินเตะสายไม้ตกอุ้ยอายเขามีอยู่ครั้งหนึ่ง
ครับ
จำติดตาแล้วก็ไม่เป็นไรไม่น่าเกลียด
อืม
ตอนนั้นทำอะไรไม่น่าเกลียดคนหัวเราะ
เพราะดังแล้วไง
<laughs> คนหัวเราะ ได้ใจแล้วก็มีความสุขกันไป
ก็คือหลังจากที่เพลงเพียงเธอหลับตาดังเพลงเธอรู้ไหมก็รู้ไหมก็ดัง
ครับ ตามมา
เหมือนกัน
<coughs> ครับ
แล้วเพลงที่สามต่อมาเลยครับ
คาบูทรตามมาไม่ต้องส่งเลยพอคนดีเจเปิดในอัลบั้มดูก็เปิดคาบูทรเองเลย
คำภูธร อื
ก็ติดตามมาเป็นที่ซิงเกิล5เพลงดัง3เพลงเลย
ม อืม
เราก็โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดเราก็พูดในคำเดียวสุดยอดเว้ยตั้งหน้าตั้งตาทำงานอะไรเงี้ยเป็นคนของประชาชน
ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอืม
ของสื่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็คือรับงานแบบทุกวัน
ทุกวัน
มีงานตลอด
ครับ
ออกสื่อ
ออกสื่อด้วยสัมภาษณ์ด้วยอะไรด้วยก็เหนื่อยก็ต้องทนแต่สนุกคิดว่าสนุก
นะฮะ ก็คือออกไปพร้อมกับพี่ใจนะครับก็คือมาคู่กัน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหม ตอนนั้นที่มาคู่กันได้นี่เพราะอะไรครับ
เพราะว่าบอสบอกว่า
บอสจับมาคู่เลย
บอสไม่อยากจะพูดแล้วว่าพี่มออายุเยอะหรือเปล่าบอสบอกว่าพี่มอขอมือกีตาร์คู่ได้ไหม เป็นดูโอสมัยนั้นก็ฮิตดูโอกัน ยุคนั้นต้องดูโอตอนนั้นที่ดูแล้วเหมือนมาแรงอ่ะ
ครับ
<coughs> ก็ไปหามือกีตาร์มาสิ ทางทีมงานก็ไปดูพาไปดูอะไรก็ไปเจอที่ผับอะไรเงี้ย
อืม
คนนี้แหละคนนี้แหละดูบุคลิกแล้วน่าจะเข้ากับพี่มอได้
อ๋อแสดงว่าค่ายเขาวาง concept ให้ว่าควรจะเป็นแบบนี้
ให้เราไปดูเองเขาไม่ได้จับมายัดนะ
อ๋อ
เราไปดูกับโปรดิวเซอร์ ถ้ามอโอเคผ่านก็เอามาเลย
ให้เกียรติ
แค่ให้เราเป็นคนตัดสินใจ
โอเคต่อครับพี่โอเคหลังจากที่เรา ประสบความสำเร็จแล้วใน ชุดแรกนะฮะแล้วเราก็ได้ออกสื่อแล้วก็แฟนๆรักรู้จักกันทั้งประเทศเสร็จปุ๊บแล้วหลังจากนั้นยังไงต่อพี่ หลังจากช่วงเวลานั้น
หลังจากช่วงเวลานั้นก็ ช่วงพักสักหน่อย พักแล้วก็
พักคอนเสิร์ตถูกไหมฮะ
พักสักหน่อยเพื่อที่จะ
พักทัวร์
ทางบริษัทประชุมกันอะไรเงี้ยทำชุดสองอะไร
อืม
ก็หมดสัญญา
สองประมาณกี่ปีฮะ
กลับมาหาเพื่อนซีก็ปีหนึ่ง
สัญญาปีเดียว
นะ
อุ้ยสมัยก่อนสัญญาปีเดียวมีด้วยฮะโอ้ย
ปีต่อปีปีต่อปีครับ
หายากนะฮะ
ใช่ใช่
แต่ก่อนต้องเซ็นกันยาวมาก อย่างพี่แม็กไฮล็อกที่ผมไปสัมภาษณ์เนี่ยสัญญา10 ปี
โอ้โหของพี่เขาปีเดียวปีต่อปีเขาบอก
ปีต่อปี
ขอปีต่อปีนะบอสบอกได้เลยแต่ไงก็ได้ผมยังไงก็ได้ผมไม่เรื่องมาก
อืม
พอหมดปั๊บผมก็เลยบอกงั้นผมขอบายนะ ผมต้องไป กับผู้มีพระคุณอีกท่านหนึ่งอ่ะเขาออกไปแล้วเราทิ้งเขา
เข้าใจเข้าใจ
ไปช่วยเขากลับไปทำชุดสาม
กลับไปทำชุดสาม
เพลงทำร้าย
ชื่อเพลง
ทำร้าย
ทำร้ายโอเค
เคยได้ยินไหม
ก็เคยคุ้นๆนะฮะคุ้นๆนะฮะ
คุณ ก็ติดอยู่ top 10 Hot Wave อยู่
ก็คือมันกลับคืนมาได้
กลับคืนมาอยู่กับคนเดิม
อ่าก็เพลงก็กลับมามี
ชุดสาม
ทำให้คนได้รู้จักกันอีกครั้งหนึ่ง
ในระดับหนึ่งแต่อาจจะสู้ชุดแรกไม่ได้แต่ก็ลองลงมาก็งานก็เยอะเหมือนเดิม ชุดสาม
อืมกลับมามีงานเหมือนเดิม
ใช่
แต่ว่าไม่ได้เซ็นกับค่ายไหนละคราวนี้เป็น
ไม่ก็ ไม่ได้เซ็นกันเลยทำกันเนี่ยเพื่อนฝูงกัน
อยู่กับพี่ตี ทำอิสระ
อิสระ
โอ้ ก็คือในช่วงตอนนั้นก็อายุประมาณ34 35
ตอนพี่มอออกอ่ะ36แล้ว
36แล้ว
36ชุดแรกนะ
อ๋อชุดแรก36แล้วเหรอโอ้โห
ใช่ชุดหลัง 38ชุด 3อ่ะ38
ชุด ชุดที่สาม38แล้ว
38แล้ว
โอ้แสดงว่าเวลามันเร็วนะเนี่ย ช่วงเวลาเราอาจ
ตอนนั้นแก่ไม่มีใครรู้
จะเริ่มช้าไปนิดนึงนะในสมัยก่อน
ตอนนั้นหน้าเด็ก หน้าเด็กไปนิดแก่ไม่มีใครรู้
ใช่ไหม
ตอนนั้นหน้าอ่อนๆเลยแบบเด็กรุ่นน้องเฮ้ยหมอเฮ้ยมันดีเว้ย มึงรุ่นเดียวกูเราคิดในใจมึงไม่รู้อายุกูซะแล้วในใจอะเนาะ
<laughs> อ่าอ่า
เราอายุเยอะพวกนั้นเยอะแต่พอดีหน้าเราเด็กโชคดีตอนนั้น
แต่พี่มอนี่หน้าตาเหมือนเป็นลูกครึ่งฝรั่งเลยนะ
อ๋อ
สมัยก่อนนะครับ อันนี้มีเชื้อสายเป็นลูกครึ่งหรืออะไรไหมฮะ
อืมไม่ครับพ่อ
ไม่มีเลย
เป็นเชื้อจีนแม่ไทยครับ
มีเชื้อจีน ตอนที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่โลกดนตรีจำได้ไหมครับ
อ่า
ช่วงนั้นชุดแรกไหมครับ
ชุดแรก
นั่นน่ะหน้าฝรั่งเลย
เออเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> ไว้ผมยาวๆมัดผมเลยนะ
หน้าฝรั่งเลยฮะ ช่วงนั้นจำบรรยากาศได้ไหมครับเป็นยังไงออกคอนเสิร์ตโลกดนตรีครั้งแรก
อืม โอ้โห โอ้โห แบบเป็นสุดยอดเลย แบบคนดูแบบ มันนั่นหลักหมื่นนะ
เยอะมากฮะเป็นเวทีอันดับหนึ่ง
นะหลักหมื่น ใช่หลักหมื่นใช่สุดยอดเลยเออ
สมัยก่อน พิธีกรก็คือพี่ท่านเดิม
ท่านเดิมที่มีอยู่แล้ว
เราก็คือเป็นศิลปินที่มีกระแสตอนนั้นอ่ะที่ดังอ่ะเขาจะเอามาขึ้นที่คอนเสิร์ตนี้ซึ่งพี่มอกับมอกระจายเนี่ยก็มาขึ้นที่คอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย
ใช่ ขึ้นใช่ ที่
ซึ่ง
นอกจาก โรตีก็มีเจ็ดสีสองค่ายนี่ดัง
ขึ้นด้วยขึ้นเจ็ดสีด้วยใช่ไหมครับ
ขึ้นด้วยครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
นั่นสุดยอดแล้วนั่นสุดยอดแล้วได้ขึ้นเลย
แสดงว่าก็คือตอนนั้นเป็นศิลปินที่ เรียกว่าได้รับความนิยมอย่างสูงมาก
ครับ ก็ถือว่าอยู่อันดับแถวหน้าเลย
ใช่แถวหน้าเลย หลังจากช่วงเวลานั้นที่ผ่านมาแล้วก็มาเจอพี่ตีอีกครั้งหนึ่งกลับมาพอทำชุดสามเสร็จแล้วเป็นยังไงครับพี่
ชุดสาม ก็ยังมีงานเยอะอยู่ <coughs> แล้วก็ ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยพอครบพ้นปีอ้าวทำชุดสี่ทำต่ออีกนะ
ทำต่ออีก
ทำต่ออีกชุดสี่ทีนี้ ไอ้พี่มอเปลี่ยนเว้ย เป็นลาติน <laughs> โอ้ลาตินเลยเหรอบอกชุดสองป๊อปก็ไม่ดัง เอาลาตินจะดังไหมชุดนี้ลาติน เหมือนตอนนั้นลิกกี้มาตินดังนี่
อ๋อ
เอาแล้วพี่มอลาตินเลย
พี่ตีคิดใช่ไหมเนี่ย
ดีๆคิด
<laughs>
เอานางเอกมิวสิกที่เล่นแม่เบี้ย ที่ดังอามะหมี่ที่ดังมาเล่นมิวสิกพี่
อ่ามะหมี่ ครับ
เพลงลาตินเพราะนั้นแต่ก็ ไม่คนไม
ไม่ประสบ่ความสำเร็จ
get เขาไม่ get คือเราไม่ใช่แนวนี้ไง
คนไม่ get อืม
นั่นแหละ
แล้วเพลงที่อยู่ในยุคของบอส AV ตอนนั้นเนี่ยนะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของเขาหรือว่าร่วมกับเรา เพราะว่าเราเป็นคนทำเนี่ย
<coughs> คือพี่มอ มีส่วนแค่เป็นศิลปินแค่นั้น แต่คนที่มีส่วนร่วมคือโปรดิวเซอร์กับค่าย
อ่า
50กัน 50-50 คือร่วมกัน
อ๋อ โอเค
ครองเพลงร่วมกัน
ก็คือสามารถเอาไปแสดงได้
ลิขสิทธิ์ ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับคือ พูดง่ายว่าตัวโปรดิวเซอร์ตัวบอสก็คือต้องกราบงามๆเขาไม่ว่า มอจะเอาไปร้องเล่นคอนเสิร์ตไปเลยบริษัทไม่ว่านะแต่อย่าเอาไปทำขายใหม่นะ
โอ้เขา อ่า
โดนเลยนะ แต่เอาไปร้องคอนเสิร์ตคุณจะไปออกร้องทีวีร้อง
อ๋อ ไม่เป็นไร
ไปเลยเชิญเลยเขาไม่ว่าเขาไม่ว่าน่ารักมากฮะ
ไปร้องได้เลยโอ้เขาน่ารักเนอะ น่ารักมาก
<coughs> มีคนจะขอเอาไปลง MP3 ขายบอก no ครับ เขาไม่ให้ <laughs> จะไปลง MP3 ขาย
คือผลิตซ้ำแบบขายเป็นคาสเซ็ตหรือเทปเป็นซีดีงั้นไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ครับ
แต่ไปร้องคอนเสิร์ตทำได้
ถ้าโมจะเอาไปผลิตขายเองไม่ได้หรือก็ไปร้องใหม่โดยไม่ขออนุญาตอย่างเงี้ยแล้วขายก็ทำไม่ได้
โอเค
ร้องคอนเสิร์ตแล้วนะโอเค
ช่วงนั้นแสดงว่า
<laughs> ช่วงนั้นจริงๆโอ้โหครับก็ซื้อบ้าน
ตั้งตัวได้เลย
ในแววตา
เงินสดไปเลย 4-5 ล้านซื้อไปเลยซื้อสดๆเลย
ที่ดูทั้งสดใส
มันนึกแล้วมันฝันไป
ต่างกับใจเธอนะ